สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ย ประทับใจมากคือท่านพูดถึงว่า คุณทองแดงเนี่ยเป็นมิดโรด ผมก็ มิด ก็เสียงเบามากนะครับมิดโรดมิดโรดอะไรคือก็หมากลางถนนดีๆนี่เองนะครับเป็นหมาไทยนะครับสามารถฝึกได้นะครับเป็นหมากลางถนนแท้ๆ พระองค์ท่านพูดถึงว่าหลานของคุณทองแดงเองเนี่ย ผมขออภัยที่จำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็ลูกหลานของคุณทองแดงเนี่ยก็ไปฝึกนะครับไปฝึกแล้วก็ ทหารหรือว่าครูฝึกก็เอามาแสดงก็ถือว่าฝึกได้นะครับ พระองค์ท่านพูดถึงว่าคุณทองแดงเนี่ยเป็นหมาไทยแท้หมากลางถนนแท้ๆเนี่ยสามารถฝึกได้ที่สำคัญนะท่านย้ำ 2-3 ครั้งเลย มีความซื่อสัตย์สุจริต พระองค์ท่านบอกว่าไม่ใช่ซื่อสัตย์อย่างเดียว สุจริตด้วย ความรู้สึกส่วนตัวก็ ปลาบปลื้มแทนชาวจส.100ทุกคนเพราะว่า ท่านเองก็ไม่ได้หมายความว่าจะโทรมาหาใครคนใดคนหนึ่งแต่โทรมาหาที่ผู้ทำงานที่จส.100นะครับแต่ส่วนตัวผมเองก็ ถือว่าเป็นมงคลในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้เนี่ยเมื่อกลับมาคิดดีๆนะครับคิดดีๆนี่คือปรัชญาการใช้ชีวิต ปรัชญาการทำงานนะครับเป็นบุญเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชีวิตผมแล้วก็ครอบครัวผมแล้วก็ที่สำคัญคือกับทีมงานเราจส.100ทุกคนนะครับ